สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือน่าสนใจมาฝากกันอีกหนึ่งเล่มค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า อาชญากรรมรัก เหนือคลื่น กลืนสมุทรเล่มหนึ่งเขียนโดยผู้แต่งชื่อหวายซ่าง และแปลโดยตาลตาลค่ะ เมื่อเราเปิดอ่านเล่มนี้ จะพบกับเรื่องราวของอูอวี ตำรวจหนุ่มหน้าตาดี แต่ชีวิตของเขาพยายามจะสู้กับความเลื่อนลอย จนวันหนึ่งมีคดีใหญ่เกี่ยวกับการสังหารเด็กสาวที่เกิดขึ้นค่ะ ทำให้เขาต้องเข้าร่วมการสืบสวน โดยที่หัวหน้าของเขาคือ ปู้ชงหัว เต็มไปด้วยความเข้มงวดและเปี่ยมไปด้วยความกลัวจากลูกน้องค่ะ อย่างไรก็ตาม คดีนี้กลับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งสอง ลัคนาไปในคดีนี้ อูอวีได้ค้นพบตัวตนอีกด้านของตนเอง และทำให้ปู้ชงหัวเริ่มเห็นคุณค่าของเขาในฐานะตำรวจที่ไม่เอาไหน ซึ่งไม่แค่ทำให้การทำงานของเขาหรือปรึกษากับหัวหน้าเป็นไปในทางที่ดีขึ้น แต่ยังมีมุมมองในความรักที่แสดงออกให้เห็นค่ะ ในหนังสือเล่มนี้มีหลายช่วงที่ทำให้เราได้สัมผัสความรู้สึกของตัวละครค่ะ ความขัดแย้งระหว่างความรู้สึกและความรับผิดชอบ ทั้งในงานและในชีวิตส่วนตัว ทำให้เราได้เห็นความจริงของชีวิตคนทำงานในตำรวจ ถ้าใครเคยสนใจงานสอบสวนอาชญากรรม หรือเรื่องราวชีวิตตำรวจ Admin Ploy รับรองว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ แต่นอกจากเนื้อเรื่องที่น่าติดตามแล้ว ตัวละครในเล่มนี้ก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจด้วยค่ะ อูอวีเริ่มต้นอย่างขาดผิดพลาด แต่เมื่อเขาได้ลงมือทำจริงๆ ก็ทำให้เขาเจริญเติบโตขึ้นในเส้นทางของการสืบสวน ในขณะที่ปู้ชงหัวที่มีลักษณะนิสัยเถนตรง กลับค่อยๆ เริ่มเปิดใจกับลูกทีมคนนี้ ถ้าไปพูดถึงบทพูดที่มีมุมมองสะท้อนชีวิตของอูอวีกับปู้ชงหัว ก็จะทำให้เราเห็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ความรักหรืออาชญากรรมค่ะ แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามต่อสู้กับตัวเองด้วย Admin Ploy รู้สึกว่ามันเป็นการอ่านที่ทำให้เราคิดหนักได้ดีค่ะ ส่วนสิ่งที่ Admin Ploy ชอบในหนังสือเล่มนี้ คือการวางพล็อตที่นำเสนอได้ดี ตัวละครมีความหลากหลายและน่าสนใจ แถมการเขียนของผู้แต่งยังทำให้เราเข้าใจง่าย ในด้านที่ Admin Ploy คิดว่ายังไม่ดีเท่าที่ควร อาจจะเป็นจุดที่บางครั้งตัวละครบางตัวออกมาน้อยไปหน่อย น่าจะให้ความสำคัญได้มากกว่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบงานสอบสวนอาชญากรรม หรือแม้แต่ความรักที่เกิดขึ้นพร้อมกับการทำงาน Admin Ploy คิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเหมาะมากค่ะ สมกับการรอคอยเลย และอย่าลืมไปอ่านกันนะคะ สามารถหาซื้อได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม Admin Ploy สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดถูกใจ คอมเมนต์และติดตามช่องของ Admin Ploy เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆ อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ